แปรงสีฟันไฟฟ้ามีหลายแบบ แบบที่โฆษณาเป็นตัว U ที่เขาว่าดีดีจริงไหม วันนี้เราไปพิสูจน์กันครับ สวัสดีครับ มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราสอนเกี่ยวกับแปรงสีฟันไฟฟ้าที่แปรงอย่างไร พี่หมอก็เตรียมตัวที่จะมาย้อมพลาก ย้อมพลากก็คือนี่เม็ดพวกเบสิกผู้ชินนะครับ ย้อมให้เห็นว่าเราแปรงฟันแล้ว ไม่สะอาดหรือสะอาดตรงไหนนะครับ ไหนๆก็ย้อมแล้วนะครับ พี่หมอไปเจอนี่ แปรงสีฟันเป็นรูปตัว U นะครับ ขายโฆษณาอยู่ใน Facebook เกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยเราสอนการแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้า แบบนี้เนี่ยมันสั่นเหมือนกันเลยนะนี่มันสั่นเลยเนี่ย มันสั่นแบบนี้เนี่ย มันแปรงได้จริงไหมคาใจมากก็เลยไหนๆเราย้อมแล้วเราจะสอนการแปรงฟันแล้วเราย้อมพักวันนี้พี่หมอเนี่ยคือยอมเลยนะครับยอมที่จะไม่แปรงฟัน <laughs> มาหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับตอนเช้าเนี่ยไม่ได้แปรงมาเพื่อที่จะให้มันย้อมพักมันติดปกติเป็นอย่างพี่หมอเองเนี่ยเคยย้อมแล้วถ้าเราแปรงเช้าเย็นปกติเนี่ยย้อมไม่ค่อยติดเพราะว่าเราแปรงเหมือนเราเป็นหมอเนาะเราก็จะรู้ว่าตรงไหนแปรงได้ย้อมพักไม่ค่อยติดก็เลย ขออนุญาตตัวเองไม่แปรงนิดนึงเพื่อให้มาย้อมให้เห็นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปรงสีฟันแบบนี้นะครับมันใช้ได้จริงไหมจะได้ไขข้อข้องใจคือต้องบอกว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็หลักพันอันนี้เขาขายประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งอ่ะก็ไม่ถูกอ่ะ ถ้าเราเสียเงินแล้วแล้วมันดีจริงไหมนะครับก่อนอื่นเนี่ยพี่หมอบอกว่าเวลาเราจะพูดอะไรเกี่ยวกับแปรงสีฟันไฟฟ้าหรือว่าข้อมูลที่อย่างที่พี่หมอเองเนี่ย พยายามออกเท่าที่ออกได้นะครับ บอกอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะมาพูดเนี่ยด้วยความที่เราเป็นหมอเนี่ยเราก็ไม่แบบว่า จะพูดอะไรก็ได้ อย่างคลิปแปรงสีฟันไฟฟ้าของพี่หมอเนี่ยแต่ละคลิปที่จะออกอ่ะคือนั่งอ่านงานวิจัยอย่างเช่นงานวิจัยที่บางงานวิจัยที่พี่หมออ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเทียบกับแปรงธรรมดาพบว่า พบว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าดีขึ้นแต่ไม่มีนัยสำคัญคือดีขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีนัยยะใดๆทางสถิติ ทีนี้พี่หมอก็ไปนั่งหาหาจนเจองานรีวิวที่แบบค่อนข้าง เขาใช้เป็น meta analysis คือเอางานวิจัยหลักหลายสิบหลายร้อยงานวิจัยเนี่ยมานั่งรวบรวมแปลเรียบเรียงใหม่ว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย กับแปรงสีฟัน ธรรมดาเนี่ยอันไหนดีกว่ากันก็เพราะว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแปรงสีฟันธรรมดานะครับทีนี้แน่นอน ของมันดีกว่าแล้วอย่างนี้ เอ ใหม่มากเห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วแบบโห โฆษณาแบบโหแปรงแล้วฟองฟอดดีมากนู่นนี่นั่นดีจริงไหมนะครับคลิปที่แล้วนะครับก็สอนแปรงฟันนะครับตั้งใจว่าจะย้อมแปรงให้ดูก็เนี่ยเดี๋ยวใช้แปรงไฟฟ้าเนี้ยแปรงให้ดูว่าจริงๆแปรงยังไงก็จะสาธิตในปากด้วยแต่ไหนๆก็ไหนๆก็เจอนี้ก็สงสัยว่า ที่เขาว่าดีในคลิปเขาว่าดีโฆษณาดีจริงไหมเสียตังค์มาให้ดูเลยหลายคนจะได้ถ้าดีจริงก็ก็ดี <laughs> แต่ถ้าไม่ดีจะได้เห็นกันเลยว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับทีนี้สิ่งที่จะให้เห็นเลยนะครับตัวนี้มันมันเป็นของขายอ่ะมันคงไม่มีงานวิจัยมาให้เราพี่หมอนั่งบอกเราว่าดีไม่ดีพี่หมอก็จะใช้ตัวเองในการทดลองให้ดูเลยว่าเนี่ยอันนี้คือการย้อมพาร์คนะครับเป็นเม็ดสีชมพูถ้าเป็นสมัยพี่หมอตอนเรียนยี่สิบปีที่แล้วเนาะก็จะเป็นแบบเหมือนยาย้อมถ้าหกเลอะทีนี่คือเสื้อนี่คือแดงฉ่าเลยครับทิ้งได้เลยไม่ต้องซักเลอะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้คือเป็นเม็ดย้อมก็พอที่จะที่จะแบบ ง่ายหน่อยนะครับอ่าสมัยนี้พอหาได้นะก็ลองไปหาดูที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยาอันนี้ได้ก็หามาแล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะเอายานี้นี่มันจะเป็นเม็ดแดงๆอย่างนี้นะแล้วเราก็จะแบบเคี้ยวอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับหัวข้อวันนี้คือแปรงสีฟันแบบนี้มันดีจริงไหมนะครับเขาให้ใส่เข้าไปเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับอ่าเริ่มต้นก่อนจากการแปรงเอ้ยจากการย้อมพาร์คก่อนนะครับอันนี้นี่เป็นเม็ดแดงๆนะครับเนื่องจากปากเราใหญ่นะครับเราอยากเห็นเยอะๆเราจะใช้ประมาณปกติใช้เขาใช้ หนึ่งถึงสอง เม็ดก็พอนะครับ แต่เราอยากให้เห็นเยอะเราจะย้อมนะครับประมาณสัก เยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับ แล้วก็เคี้ยว ย้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ล้างปากให้มันเหลือแต่แดงๆแล้วเมื่อกี้ย้อมหนักมากจนเป็นสีน้ำเงินนะครับก็เดี๋ยวเราจะย้อม ย้อมเสร็จแล้วเราจะเริ่มแปรงด้วยแปรงสีฟันเป็นรูปตัวยูนี่ป้ายยาสีฟันเลยนะครับนี่ตืดนะครับ อืม จะดูว่าคราบพลัคมันออกจริงไหมนี่ ป้ายยาสีฟันแบบเยอะมากนะครับเขาบอกจริงในตาม direction เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้แต่ด้วยความแบบนี่ด้วยความใจใจเดี๋ยวจะ เอาเต็มที่นะสามสิบวินะ ให้ดูนะครับนี่คือเราใช้แปรงตัวนี้ปกติเขาให้ใช้สามสิบวินี่เราเราใช้สองรอบคือนาทีหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะคือเห็นว่ามันก็ออกนะแต่มัน คือเทียบกับที่ย้อมไปเนี่ยคือยังเห็นว่ายังมีอยู่เลย ทีนี้เราใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าจริงๆกันบ้างว่าเป็นยังไงเดี๋ยวแปรงแบบที่สอนในคลิปที่แล้วให้ดูเลยนะครับ เพื่อความแบบ สาธิตจริงจังมากจริงจังเกมเมอร์ เดี๋ยว <laughs> ใส่ retractor ให้ดูเลยแบบ ใส่ยากเหมือนกันเนาะ อ๋อ อือหือ เป็นคลิปที่ทรมานตัวเองมากๆนะครับอ่ะทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าระหว่างแปรงสีฟันแบบนี้นะครับกับแบบนี้คือ แน่นอนในการแปรงฟันเนี่ยเราไปไปใช้เองที่บ้านเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่มีไอตัวยาเม็ดย้อมใช่ไหมครับพี่หมอเลยทำให้ดูว่า ตัวนี้เอาจริงๆสามสิบวิถามว่ามันสะอาดขึ้นไหม คือมันนิดเดียวจริงๆเมื่อกี้ดูในรูปได้เลยคือมันขึ้นมานิดเดียวนะครับแต่ว่าแบบนี้เนี่ย แน่นอนเทียบกับแปรงธรรมชาติคือก็สะอาดเพราะถ้ามันต้องแปรงให้ถูกอ่ะ ถ้าใครยังแปรงไม่ถูกตามไปดูคลิปเก่าได้นะครับก็สอนวิธีการแปรงเนี่ย ยิ้มกันมาเปรียบเทียบถ้าเป็นตัวนี้อ่ามีรูป before after ให้ดูเห็นไหมคือมันสะอาดจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยคำว่าแปรงไฟฟ้าอาจจะโฆษณาเหมือนกัน แต่อย่าบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ work นะอันนี้คือบอกจากใจเลยว่ามันไม่ work แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือเทียบกับแปรงธรรมแปรงธรรมดากับแปรงไฟฟ้าเนี่ยประสิทธิภาพอันนี้ก็อาจจะดีกว่าก็เลยดูให้เห็นเลยว่าเราแปรงจริงๆแปรงยังไงแล้วไอ้ตัวเม็ดสีที่มันไอ้ตัว plaque นะครับที่ย้อมแล้วออกไปเนี่ย ก็ออกจริงๆนะครับก็เปรียบเทียบให้ดูว่าประสิทธิภาพการแปรงฟัน ด้วยแปรงไฟฟ้าจริงๆก็ถือว่าดีนะครับสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากคือจริงๆเหมือนกับเราไม่รู้หรอกว่าเราแปรงฟันสะอาดไหมเป็นไปได้เนี่ยพี่หมออยากให้เรา ชาวบ้าน นะครับทุกคนเนี่ยมี ยายาเม็ดย้อมพาร์คนะครับถ้าสะดวกก็ลองซื้อมาย้อมตัวเองดูว่าเราแปรงฟันสะอาดไหมเราจะได้รู้ว่า ตรงไหนที่เรายังแปรงไม่ถึงเพราะถ้าเราไม่รู้นะครับเราก็ยังแปรงเหมือนเดิมสิ่งที่ได้คือเราเหมือนคิดว่าสะอาดแต่สุดท้ายจริงๆยังมีคราบพาร์คอยู่สุดท้ายก็เป็นโรคเหงือกได้เพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้ยางแปรงสีฟันไฟฟ้าแล้วหรือแปรงธรรมชาติก็ตามที พี่หมอก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าจริงๆแค่แปรงธรรมดาเนี่ย มันก็แปรงได้นะสะอาดนะครับ แต่ว่าแปรงไฟฟ้าทำให้เราทำงานง่ายขึ้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นส่วนต่างของ แปรงสีฟันไฟฟ้าแปรงธรรมดาเนี่ยจริงๆถ้าคนไข้ข้อมือดีใช้งานได้ปกติส่วนต่างจะไม่เยอะนะครับแม้ว่าจะมีงานวิจัยออกมาพี่หมอก็ยังยืนยันว่า เอาที่เราสบายใจแล้วก็ทั้งคู่ดีหมดขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกแบบไหนบางวันเนี่ยพี่หมอเองก็มีทั้งแปรงไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งแปรงธรรมดาในบางวันที่เราอาจจะไม่เร่งรีบตอนกลางคืนอยากจะละมุนกับกับการแปรงละเมียดกับการแปรงค่อยๆแปรงย้อมไปแปรงไปเอาให้มันทุกช่องทุกจุดแปรงด้วยแปรงธรรมดาเสร็จแปรงซอกฟันใช้ไหมขัดฟันต่อคือให้มันสะอาดไปเลยหรือเช้าวันไหนที่เรารีบๆเราก็จะมีอันนี้เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแปรงธรรมดาหรือว่าแปรงไฟฟ้าเนี่ย มีข้อดีเราอาจจะเลือกที่เราถนัดเราเหมาะสมในช่วงเวลาที่เราเหมาะสมแต่อยากจะฝากว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าลืมไปย้อมลองย้อมมาดูนะแล้วเราอาจจะเซอร์ไพรส์ประหลาดใจว่าจริงๆเราแปรงอาจจะคิดว่าดีแต่อาจจะยังมีตำแหน่งที่ยังมี plaque เกาะอยู่ได้นะครับเมื่อเทียบกับนี่อันนี้อันนี้ย้ำเลยถ้าในอินเทอร์เน็ตถามว่าดีไหมก็ตอบว่าไม่ work นะครับไม่ work ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่พีชีพมากๆย้อมให้ดูเลยยอมที่จะไม่แปรงฟันช่วงเช้านะ <laughs> ช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่ได้แปรงฟันเพื่อ เพื่อให้มันติด plaque มากที่สุดนะครับเพื่อให้เราเห็นว่าเออจริงๆเนี่ยพี่หมอเองเป็นหมอฟันหมอฟันไม่ใช่ plaque ไม่ขึ้นนะขึ้นเหมือนกับทุกคนแหละครับเพียงแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการแปรงที่มันสะอาดเราก็จะดูแลสุขภาพช่องปากที่ดีได้เหมือนกันเพราะพี่หมอเคยเรียนย้อมมารู้ว่าฟันตรงไหนต้องแปรงยังไงไงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราไม่เคยย้อมลองย้อมดูนะเราจะรู้ว่าอาจจะประหลาดใจว่าเอ้ยเราคิดว่าเราแปรงสะอาดแล้วแต่เรายังแปรงไม่ทั่วก็ได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ